ดีค่ะ ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวสองนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ เช่นเคยนะ คลิปนี้จะมาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะของ มิถุนายน 2564 นี้นะคะ เป็นการดูแบบโดยรวมเป็นการดูแบบทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยว เปิดเบอร์หนึ่งก็พอ <laughs> วันนี้ฝนตกนะคะ อากาศค่อนข้างเย็นนะ มาดูพลังงานของชาวราศีตุลกันก่อนนะคะว่า ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ พลังงานของคุณ ความรู้สึกของคุณ สี่ไม้ The Lover ชาวราศีตุลเดี๋ยวนกขอดูสิ อันนี้ไพ่ร่วงลงมานะคะ นกว่าตัวคุณเองนะคะ ชาวราศีตุลคุณอาจจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่คุณจะคิดมากนะคะ แต่คุณก็มีความรู้สึกที่ดีกับคนคนนี้ ความสัมพันธ์นี้ทำไมถึงคิดมาก คุณรู้สึกว่า คุณอาจจะรู้สึกกับเขามากกว่าก็ได้นะคะ พยายามมากกว่าในความสัมพันธ์นะ แล้วก็หรือไม่คุณอาจจะไปเจอกับความสัมพันธ์ซ้อนคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ คุณยังอยากให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ค่ะ นะ คุณรู้สึกดีกับเขามากๆ คนคนนี้ รู้สึกอยากให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ รู้สึกมี passion อยากพยายามนะคะ อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโตไปในแบบที่เป็นครอบครัวก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงก็ได้ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่นะคะ เป็น The Empress ขึ้นมา เป็นคนที่ใช่ เป็นแฟนที่ดีได้ เป็นแม่ที่ดีได้ เป็นพ่อที่ดีได้นะคะ นะ หมายถึงว่าเป็นแม่ของลูกได้ เป็นพ่อของลูกได้อย่างนี้เลยนะคะ ในบางท่านคุยกับชาวราศีเมถุนนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ชาวธาตุน้ำก็มานะ ในบางท่านก็เพิ่งจะเจอนะคะเพิ่งจะพบรักเพิ่งจะสานความสัมพันธ์กันก็ได้นะ ขอดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างคะคนที่ ชาวราศีตุลคุยด้วยนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะคะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้กรกฎพิจิกมีนนะ ตัวเขานะคะ มันเป็นพลังงานรวมเนาะนกก็จะอ่านโดยกว้างนะคะก็คือในบางท่านนะคะเพิ่งจะจบความสัมพันธ์คนคนนี้อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มา อาจจะเพิ่งเสียใจผิดหวังนะคะค่อนข้างระมัดระวังตัวในการที่จะพูดจะคุยจะสานความสัมพันธ์กับใครนะคะแต่ถามว่าเปิดโอกาสไหมเปิดโอกาสนะแต่เขาค่อนข้างระมัดระวังตัวเองนะคะ หนึ่งดาบเขาเพิ่งจบความสัมพันธ์มาก็ได้ในกรณีที่ไม่ได้จบความสัมพันธ์มา เขาอาจจะกำลังแก้ไขปัญหาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะถ้าความจริงบางอย่างถูกเปิดเผยในความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยเขากำลังจัดการนะคะเคลียร์กับครอบครัวของเขาอยู่ก็ได้นะคะ คือเกิดเหตุการณ์นะคะความจริงถูกเปิดเผยอย่างกระทันหันนะคะเหตุการณ์โป๊ะแตกอย่างเงี้ยว่า มีบุคคลที่3นะคะเข้ามาในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยเขากำลังแก้ไขปัญหาสถานการณ์อยู่นะคะณตอนนี้ ในบางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะคนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจก็ได้นะคะแล้วก็อยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้นะคะหน่วยงานราชการนะ โอเคขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ กับชาวราศีตุลคะ9ถ้วยค่ะ เขาพอใจในตัวคุณนะคะ2ดาบแต่นกคิดว่าความรู้สึกที่เขาชอบคุณมากๆอ่ะ เขาก็ยังไม่สามารถที่จะเลือกคุณได้นะคะ2ดาบคนคนนี้นะคะ นกว่าเขากำลังสับสนในตัวเองนะคะว่า เขาอาจจะมีช้อยนะคะในกรณีที่เขามีตัวเลือกนะคะเขามีช้อยเขาก็ยังสับสนนะคะเขาอาจจะยังไม่ได้เลือกเรานะ ในกรณีที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วก็เป็นอะไรที่เขากำลังแบบ คบซ้อนนะคะไม่สามารถที่จะเลือกหรือตัดสินใจได้ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ถ้าเราถามเขาว่าเขาจะเลือกใครเขาก็ไม่สามารถที่จะให้ คำตอบกับชาวราศีตุลได้แต่เป็นอะไรที่แบบเหมือนกับว่า ก็คบซ้อนนั่นเองนะคะ ขอดูว่าชาวราศีตุลคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ ในบางท่านคุยกับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรคุยกับชาวต่างชาติคนไกลก็ได้นะคะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษานะคะหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ได้ คุณน่ะ คุณรู้สึกว่าเขาใช่นะคะแต่คุณคิดมากคุณรักเขานะคะ คุณรักเขา แต่คุณเครียดคุณคิดมากคุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ขยับหรือว่ามันไม่มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาได้นะคะมันหยุดนิ่งมันไม่มีการเคลื่อนไหวในความสัมพันธ์เลยนะคะ หรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้นั่นเองนะคะ ขอดูนะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรชาวราศีตุลคะ เหรียญ ควีนดาบ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะเขามีความรักให้กับคุณนะคะแต่ว่า ยังมีความรู้สึกที่มั่นคงให้กับชาวราศีตุลแหละเขาอาจจะกำลังต้องแก้ไขปัญหาสถานการณ์นะคะ คือเขามีพันธะแล้วนะเขากำลังแก้ไขปัญหาอยู่ แล้วเขาก็The Star เขาอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณนะคะThe Star เขายังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้นะในบางท่านคุยกับชาวราศีมังกรชาวราศีกุม ถ้าเป็นในลักษณะที่เขามีพันธะอยู่แล้วเขากำลังแก้ไขปัญหาสถานการณ์นะคะแล้วก็จะทำให้ สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะเขายังมีความรู้สึกที่มั่นคงกับคุณเขาอยากได้รับโอกาสจากคุณเขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ ถ้าเป็นในลักษณะที่เขามีคนเข้าหาเยอะนะคะมีทางเลือกเยอะ มีคนคุยเยอะอย่างเงี้ยนกรู้สึกว่าเขาอาจจะรู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่แล้วเขาอาจจะมีการตัดสินใจนะคะที่จะเลือกว่า ตัดสินใจที่จะแบบ ผูกมัดกับคุณนะคะ ที่จะเป็นอะไรที่แบบ เป็นคนรักกันแบบจริงจังไปเลยหรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะในกรณีที่เขาไม่ได้มีใครนะคะแค่เป็นตัวเลือกไม่มีครอบครัวอย่างนี้นะ เขาก็รักคุณนะคะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาคนสำคัญสำหรับเขา เขาจะตัดสินใจที่จะพัฒนาแล้วก็จริงจังกับคุณนะคะ มาดูนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ ในกรณีที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วน่ะต่อให้เขารู้สึกดีกับคุณแค่ไหนอ่ะ เขาก็ไม่สามารถตัดทางนั้นได้จริงๆนะคะแต่ว่า เขาแค่จะแก้ไขปัญหาให้คุณกับเขาอยู่ได้ในความสัมพันธ์นะคะ ขอดูนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ2ไม้10ดาบ สเตรนค่ะ มันเหมือนเป็นแค่ช่วงของการเว้นระยะห่างนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดค่ะ แต่มันยังวนๆเวียนๆยังไม่ไปไหนนะคะ มีการรอคอยนะคะ ความสัมพันธ์ที่จบที่นิ่งกันไปนะคะ ที่มันเจ็บปวดอยู่เนี้ย มันจะมีการได้กลับมานะคะ มีการรอคอย มีความคิดถึง มีความผูกพันนะคะ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่เขาไม่ได้มีพันธะอะไรนะคะ นกรู้สึกว่า มันจะจบอะไรบางอย่าง มันจะจบความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันช้า มันไม่ขยับสักทีเนี่ย มันจะจบไปแล้ว แล้วมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เข้าอกเข้าใจกันนะคะ ได้แสดงความรัก ต่อกันมากขึ้นนะคะ เหมือนกับว่า จะได้เป็นความสัมพันธ์ที่มัน มั่นคงเข้ามาอีกขั้นหนึ่งนะคะ ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยของคุณนะคะ ชาวราศีตุลนะ เนี่ย คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ คุณจะได้รับความชัดเจนจากเขาคนนี้นะคะ การรอคอยได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ ความเจ็บปวดนะคะ10ดาบ8เหรียญ ความเรื่อยๆ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ขยับไปไหน แล้วคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลย มันเจ็บปวดจังเลย การที่คุณรอคอยอ่ะ คุณจะสมหวังแล้วนะคะ เขาจะ อาจจะขอคุณเป็นแฟน หรือเป็นคนรัก หรืออาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งที่มันจริงจังขึ้นนะคะ นะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะ เรามาดูคนโสดกันบ้างค่ะ คนโสดชาวราศีตุลดูพลังงานคนโสดกันหน่อยเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย คนโสดพลังงานของคนโสดค่ะหนึ่งไม้ สี่ถ้วยมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วย มีคนใหม่ๆเข้ามา แต่นกว่าคุณกำลังพยายามที่จะ move on จากความสัมพันธ์เก่าๆ ก็ได้หรือว่าคุณยังไม่ลืมอดีตหรือความทุกข์อะไรบางอย่างคุณยังไม่หลุดพ้นหรือว่าคนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยคุณยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่นะคะ6ดาบนั่นแหละคุณยังไม่สามารถที่จะลืมนะคะคนเก่าๆ คนในอดีตที่เคยหันหลังจากคุณไปก็ได้นะคะเพราะว่า6ดาบกับ8ดาบนะคะ คุณยังปิดกั้นนะคะปิดกั้นตัวคุณเองคุณยังไม่เปิดใจนะคะให้กับคนใหม่ๆหรือว่าเขาอาจจะยังรู้สึกว่า คุณอาจจะยังรู้สึกว่าคนใหม่ๆก็ยังไม่ใช่นะคะคุณยังไม่พร้อมที่จะรับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคนโสดเพราะว่าอะไร คุณยังไม่ได้หลุดพ้นหรือปลดปล่อยตัวเองนะคะออกจากความรู้สึกเนี่ยที่เป็นทุกข์ อาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะคนเก่าๆคุณอาจจะปิดกั้นกันไปแล้วนะ แต่คุณยังยึดติดนะคะเดี๋ยวขอดูคนใหม่ๆเข้ามาแล้วดีไหมนะคะขอดูหน่อยซิคนใหม่ๆขอดูคนเก่าๆที่คุณนึกถึงหน่อยเป็นยังไงบ้าง Strength นะคะเขาอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์นะคะสามไม้ บอกว่าเขา คงเดินหน้าแล้วนะคะกับคุณนะ กับคุณเขาหันหลังให้กับคุณไปแล้วนะคะ เขาเดินหน้าแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้นะเขาหันหลังให้กับคุณแล้วนะคะเขาอาจจะมีแค่ความคิดถึงความทรงจำให้กับคุณแค่นั้นเองนะคะ คุณกับเขาอาจจะแตกต่างกันมากๆนะ5ไม้เป็นไปไม่ได้นะคะ6เหรียญ เขาอาจจะไปมีคนที่เขารู้สึกดีๆด้วยแล้วนะคะโอเคขอดูคนใหม่ๆดีไหมคนใหม่ๆสำหรับชาวราศีตุล King of Cup คนใหม่ๆเข้ามา ต้องดูดีๆนะคะว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือยังนะคะ นกว่าความสัมพันธ์ กับคนใหม่ๆมันก็อาจจะเติบโตไม่ได้เหมือนกันนะคะนกว่า ถ้าไม่เป็นม่ายก็เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้คนที่จะเข้ามานะคะ แต่นกรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยจริงใจนะ ถ้าเขาโสดเขาเป็นม่ายอย่างเงี้ยเขาเข้ามาหาคุณชาวราศีตุลอ่ะเขาไม่ค่อยจริงใจนะคะ เพราะว่าเจ็ดดาบนะคะ มาก็อาจจะมาแวบๆนะคะ ไม่ค่อยจริงใจสักเท่าไหร่ แล้วก็ หรือที่เป็นไปได้ก็คือเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วเข้ามาเขาก็อาจจะแบบ แอบคนที่บ้านเขามาหาคุณนะคะ ก็ค่อนข้างเหนื่อยเป็นไปไม่ได้นะคะ คุณอาจจะเครียดกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูก่อนนะว่า เขามีครอบครัวแล้วหรือยัง หรือ เขามาจริงหรือเปล่านะคะ จริงใจไหมอย่างเงี้ย แต่แนวโน้มจากตามไพ่นะคะว่า อยู่คนเดียวก่อนดีกว่านะคะ นะ โอเคสำหรับคนโสดชาวราศีตุลก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ